เขาว่าเห็นผมเป็น
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้กินข้าวกับบายปลาแดกบองเลยค่ะ
เอาที่ของของคุณเจอแต่ว่าจะงานกาชาด
กินข้าวกับบายปลาแดกบองค่ะ
มันจะนี่กับปุ๊บตัวหา
แซ่บ
อยู่ในถุงยาง มีพี่เขาไปเด็ก
แซ่บค่ะ มึงไง ปลาแดกบอง แม่น้องพิมมันเฮ็ด แซ่บแซ่บ แมวมาก็จะมากวนแม่ โอ้ย เดี๋ยวกินข้าวนำแม่ มาค่ะ แซ่บ แซ่บ อืมอยาก ใกล้กล้องแม่ของอยู่อย่างนี้ ใบสิกินกินข้าวในดอกก็เป็นเด้ แซ่บ ข้าวไหม้ หอมหอม บายปลาแดกบอง จังสิชุดหอนยายอ้วน ยายข้างบ้านแล้วมากินข้าวบายปลาแดกบองแบบนี้แหละพี่น้อง แต่เราเสียไปแล้วล่ะ แต่มันแซ่บแต่เขาบรรยากาศค่ะพิงแดดแดด ยามมื้อเช้า สามโมงสี่โมง สามโมงกว่า อืม อยากกวนหน้าอัน เจ้าก็เบิ่งเจ้าก็เบิ่ง อืม
กินข้าวครบตัวเขาเล่นเหรอ
แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะคลิปนี้